สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน เอช ที แอล อี ดี อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวติดตั้งนะครับ ในช่วงเย็นเลยนะครับ วันนี้ยังไม่ค่ำนะ พอดีเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องรีบกลับแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูงานติดตั้งนะครับ เป็น Isuzu Dmax นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งไฟหน้าเนี่ย อาจะเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนจากโรงงานนะครับ ลูกค้าก็ ใช้ ใส่ซีนอนมาก่อนนะ ความสว่างเนี่ย คือเรียกได้ว่า มองแทบไม่เห็นแล้วนะครับ ลูกแก้วเดิมขุ่นมัวหนักมากนะครับ เพราะว่าไปใส่ตัว ซีนอน ห้าสิบห้า วัตต์มานะครับทำให้แสงนั้นไม่ออกเลยนะ ค่อนข้างฟุ้งกระจายนะครับ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะเปลี่ยนโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น Bi แอล อี ดี แทนนะครับ เพราะว่าอันเดิมเนี่ย เปลี่ยนหลอดก็เอาไม่อยู่แล้วครับ นะครับ ลูกค้าก็ปรึกษามาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะ พอดีเพิ่งได้คิวในตอนนี้นะครับ ก็เลยจึงจะได้ทำ นะครับ อ่ะ งานติดตั้งนะครับก็ จะ เป็นงานติดตั้ง ตรงรุ่นนะครับ โดยไม่มีการดัดแปลงแก้ไข แล้วก็อ๋อลืมบอกไป คันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งนะครับ เป็น Bi แอล อี ดี เอส ที Black ตัว SE นะครับ รุ่นสุดคุ้มของร้านเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่น พร้อมติดตั้งเนี่ยอยู่เริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยลูกค้าก็ มีการเพิ่มอ่าออปชั่น สำหรับไฟเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัว Bi แอล อี ดี เอส ที Black SE นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นกับ Isuzu Dmax นะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง โคมโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตัวจานฉายนะครับ สามารถใส่ได้หมดเลยนะ อ่าจะอยู่ในกรอบเดิมในเดิม คือถ้าไม่เปิดไฟหน้าเนี่ยไม่มองลูกแก้วจะดูแทบไม่ออกเลยนะครับ นะ อันนี้ก็ ทั้งข้างคนขับและคนนั่ง นะครับ งานติดตั้งก็สามารถใส่ได้ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะลูกค้าก็ยังมีการเพิ่มตัวไฟสูงนะครับ เป็น แอล อี ดี เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเวลาตบไฟสูงเนี่ยมันจะได้ เป็นแสงสีขาวเหมือนกันนะครับอ่า จะเป็นแสงสีขาวเหมือนกันเอง แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตัวตัดหมอก จี ที เนี่ยของยังขาดอยู่นะครับ พอดีลูกค้าต้องการจะใส่ด้วยแต่ว่า ของมันหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวของมายังไงเดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกที ถ้าถ้า มาใส่ครั้งหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว จะอัปเดต ผลงานเพิ่มเติมละกันนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูแสงก่อน คือตอนที่ผมถ่ายเนี่ยมันยังเป็นช่วงประมาณ หกโมงเย็นอยู่นะครับอ่าแสงก็ เนี่ยจะยังไม่มืดนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถเห็นไฟหน้าเราได้แล้วนะครับ นี่ เอกลักษณ์ของตัวอ่า Black เอส อี นะครับ ก็ Blue Cut Off จะอยู่ในช่วงกลางนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายกับขวาเนี่ยจะจะเกลี่ยบางลงนะครับ ส่วนความเข้มของแสงเนี่ยก็คือจะเข้มตั้งแต่บริเวณท้องแสงเนี่ยด้านหน้ารถเนี่ย ในกล้องไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับ ไปจนถึงตัวแนว cut off นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใน step ฟิล์ม หกสิบ เอาอยู่สบายๆนะครับ ตัว cut off เราก็จะตั้งให้ ในระดับที่ตรงกันเป๊ะนะครับ จะทับกันพอดีนะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ สำหรับตัว cut off สวยๆแบบนี้นะครับ อ่าร้านก็จะจัดให้อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับตัวนี้ พอมองกลับไปที่รถนะครับ ก็จะไม่มีแสงเนี่ยเข้ากล้องมาเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีการแยงตาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงแม้กลางวัน แต่ก็เห็นได้ถ้ามันแยงตานะครับ นี่จะให้ดู นี่พอลงมาข้างล่างนี่เห็นนะครับ เนี่ยพอแสงเข้ากล้องปุ๊บเนี่ย อ่า อันนี้พอเราขึ้นมาก็จะไม่เจอ แสงที่จะแยงตาแล้วนะครับ อ่าลำแสงจะถูกตัดเข้มเลยนะ จะไม่เหมือนตัวโปรเจคเตอร์เดิมนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยโหพอใส่ซีนอนเข้าไปปุ๊บ อาการหนักเลยครับ แสงมันฟุ้งกระจายไปหมดเลย เพราะว่าหน้าโคมเขม่าอ่ะมันหมองมากอะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้ดูในรถ กันบ้างนะครับ เย็นๆอย่างนี้ก็ยังเห็นไฟหน้าแล้วนะ อ่า ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับนะครับ ก็ position เนี่ยจะเหมือนกับสายตาผมมองเห็นเลยนะครับ ไฟไฟหน้าเนี่ยแม้จะเป็นแค่ตอนเย็นนะ เห็นไหมพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกเลยนะครับ เราสามารถเห็นไฟหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองปิดไฟหน้าให้ดู นะครับอ่ะ เปิดไฟหน้าเห็นไหมครับ สามารถมองเห็นไฟหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยปิดเปิด นะครับ เปิดแล้วก็ มาทันใจนะครับ ไม่มีการมารอ fast bright ไม่มีมารอชาร์จหลอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปิดแล้วติดทันทีนะสำหรับ Bi-LED นะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเพิ่มออปชันนะครับ นี่ นั่นก็คือ สวิตช์ปรับระดับ ตรงรุ่นสำหรับ D-Max นะครับ ซึ่งจะมี สิบ ระดับนะอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดู ตอนนี้เนี่ย ผมอยู่ในตำแหน่งประมาณเบอร์สอง นะครับอ่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูก่อนนะ นี่ มันสามารถเอาขึ้นได้นะครับ แล้วก็ เวลามีโหลดบรรทุกสัมภาระ เห็นไหมครับ ไฟหน้าก็จะค่อยต่ำลง เพราะว่าผมหมุนตัวปรับระดับ นะครับอ่ะจะลองหมุนขึ้น นะทุกคนเห็นไหม ไฟหน้าก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ ก็ หมดห่วงเรื่องการเยียงตานะครับ ไม่ว่าจะขับตามรถเก๋ง นะครับ เตี้ยกว่าเรานะครับ เราก็จะไม่มีคำว่าแยงตา เราก็สามารถหมุนที่จะปรับลงได้นะครับ แล้วก็ เวลาเปิดไฟสูงนะครับ คันนี้ก็จะติดสี่ดวงนะ ก็คือจะมีไฟสูงที่ใส่เพิ่ม แล้วก็ ในส่วนของ ไฟสูง Bi แอล อี ดี นะครับสำหรับ D-Max ตัวนี้นะ เนื่องจากเป็นไฟต่ำไฟสูงแยกกัน เวลาเปิดไฟสูง มันจะยิงออกสี่ดวงนะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวปิดให้ดู อันนี้จะลิฟไฟนะครับเนี่ย นี่ ก็จะยิงออกสี่ดวงเลยนะครับ สว่างคมเข้ม ไกล ชัดเจนแน่นอนนะครับ สำหรับ ตัวสเต็ปนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ D-Max ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu Dmax นะครับโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่เป็นโคมโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถติดตั้งตัว Bi แอล อี ดี เอส ที Black SE ได้อย่างตรงรุ่นเลยนะครับ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงแก้ไข กับตัวโคมรถนะครับ รวมทั้งตัวโคมต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ แล้วก็สามารถใส่มอเตอร์ปรับระดับอย่างคันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ร้านสามารถทำให้ได้นะครับ แล้วก็หลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีโหลดบรรทุกต่างๆนะครับ ก็จะไม่มีการเอียงตาเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อใส่ตัวชุดปรับระดับตัวนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ D-Max ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงยังไม่ได้ test drive นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องกลับแล้วนะ แล้วก็มันยังไม่มืดด้วยนะครับ ก็เลยจะฝากร้านกับผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ รถ รุ่นนี้นะครับ แล้วมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ อยากแก้ปัญหาให้จบแบบคันนี้บ้างนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่ ร้าน เอส ที แอล ดี Headlight นะครับ เบอร์โทรกับ ไลน์เป็นอันเดียวกันนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะเป็น เอส ที แอล ดี Headlight นะครับ รวมถึง YouTube Channel นะครับ ก็จะเป็น เอส ที แอล ดี Headlight เช่นกันนะครับ งานรีวิวต่างๆ ผมจะลงใน YouTube ทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะได้ รับชมกันได้นะครับ ในส่วนของผลงานทั้งรีวิวสินค้า แล้วก็งานติดตั้ง Bi แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าและไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ร้านอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะ มาที่ร้านนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทาง ไลน์ หรือทาง Facebook ก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ส่งในเรื่องของ location ให้นะครับ เพราะว่าอย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าก็มาจากชลบุรีนะครับ ก็มาติดตั้งที่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็วันนี้เนี่ยขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Isuzu Dmax นะครับ ซึ่งติดตั้งตัว Bi แอล อี ดี Projector ในรุ่น Black SE นะครับ น้องเล็กสุดคุ้มของร้านที่ราคาคุ้มมากๆนะครับ พร้อมติดตั้งเริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ